ณยุคราชวงศ์ถัง แม้เปิดทางแก่สตรีมีปัญญา แต่ชนทั่วหล้ายังไม่เปิดใจให้ก้าวยืน เช้าตรู่ ณ สำนักแพทย์หลวง วันสอบคัดเลือกที่สตรีต้องยืนให้มั่น ท่ามกลางสายตาที่ไม่เชื่อ
เฮ้ย ดูนั่นสิ
ผู้หญิงน่ะหรือจะเป็นหมอหลวงได้จริง ๆ
ฉันโดนดูถูกตั้งแต่ยังไม่เริ่ม
หน้าอย่างนี้น่าไปเป็นสนมมากกว่าหมอหลวงนะ
พวกเขาตัดสินฉันเพราะเพศ
มาสอบหรือมาล่อสายตาบุรุษวะ
นี่น่ะหรือ สตรีที่เขาลือกัน
เช้าวันประกาศผล ใจคนเต้นเร็วกว่ากองรบ ผลคัดเลือกแพทย์หลวง อันดับสอง เจินหรูหลัน ใครจะรู้ชื่อเธอเคยอยู่บรรทัดบนก่อนถูกกดลง โดยไม่ใช่เพราะคะแนน มีเพียงบัญชาแห่งราชสำนักที่บีบบังคับให้ทุกคนต้องรับว่าเธอผ่านการคัดเลือก
หวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้คำว่าโอกาสต้องเสื่อมเสีย
ข้าจะสวมชุดนี้แล้วก้าวยืนด้วยฝีมือ ไม่ใช่เสียงลือของใคร
นี่น่ะหรือ สตรีที่เขาลือกัน
ข้าคิดว่าแค่ข่าวลือเสียอีก
หยิบสมุนไพรลงในหม้อ ไม่ขอรอฟังคำคนนินทา หม้อนี้เดือดแทนถ้อยวาจาเพื่อรักษาไม่ประชันผู้ใด
อืม กลิ่นยาได้ที่แล้ว
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ความพยายามของเจ้าช่างน่าชื่นชม แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมองเห็น